อ่ะพี่น้องเอ้ย
น้องเอิ้นบ่ล่ะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย <coughs> ในสำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวเก้าตอนบรรยากาศตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องอ่าพบพ้อกับบ่าวเก้าวันนี้กับพี่น้องทางบ่าวเก้าจะพาพี่พี่น้องมากินข้าวกินน้ำกับบ่าวเก้ากันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้เพิ่นกำลังลงมือพี่น้อยมื้อนี้ก็ทางผู้เฒ่าเพิ่นได้ก้อยไก่สู่กินมื้อนี้ก็พี่น้อยเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้อยคงสิบ่หลายยายห้างพ่อแม่พี่น้อยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากันพ่อแม่พี่น้อยเนาะไปกินข้าวกินน้ำกันเลยตอนนี้ก็พี่น้อย เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อยโอ้ยค่ำลงแรงแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้อยเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดไฟใส่ก็
เดี๋ยวให้
อ่าสีเหลื่อมๆเลยเด้อพี่น้อยเนาะก็ถ้าว่าเห็นบ่ชัดเจนก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนเบิดกันสุหม่องสุบ่อนพ่อแม่พี่น้อย
พ่อได้จัง
อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องไปแซ่บๆมากันกับบ่าวเก้าตอนกินข้าวกินน้ำกันเลยพี่น้องไปกันเลย
ถึงแล้วฮะ
อ่าทางน้องเพิ่นก็ทางหลังเพิ่นก็สบายดีเมื่อกี้นี่กับพี่น้อยแต่ว่าบ่ทันโอ้
สบายด
ทางพ่อเฒ่าก็ได้ไป
ีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
<laughs> โดย
สบายดีน้องทิพย์น้องทิพย์ลูก
โดย
สบายดี
ว่าลุงค่ะ
ปะลุง
โดย
กินข้าวน้ำน้องทิพย์เด้อ
ข้าน้องทิพย์
น้องทิพย์เสียงเปลี่ยนแท้มันนี่ลูกล่ะ
<laughs> ลูกสาวก็บ่สำบายคือกันพี่น้อยเพราะว่า
จนว่าบ่ออก
อ่าเสียงแหบพี่น้อยเนาะ
เพราะว่าฝนตก
ฝนตกบรรยากาศมันเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อย เปลี่ยนอากาศนี่แหละ <laughs> มาน้องปุ้ยนะมานั่งทางพี่ไอ้สิมานั่งทางพี่บัดนี้กินข้าวกับพิงไพ่ไปน้ำแน่ข้างหลังก็มีไพ่พี่น้อย
สนุกนี่
จักสิเห็นหน้าบ่เก้าหรือบ่ล่ะกระเทียมมีบ่กระเทียม
บ่มีบ่มี
ใช้หามลูกกระเทียมเนาะ
บ่มี
บ่มีบ่ มียา
สิหาอะไร
อื้อ
งับเอาข้าวหน่อยเด้อมามา
อ่ะเห็นเห็นชุดหัวชุดหยังเนาะเบิ่งดูนะ น้องมนตรีเบิ่งให้อ้ายเด้อ เพิ่นก็บ่ได้ยินน่ะเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะไปเบิ่งดูนะสาวเลิน
เบิ่งเนาะเห็นบ่เห็นบ่ไอ้เก้าเห็นเบิดบ่
เห็นหัวเห็นหยังเกี่ยวบ่มันตัดคอไปจังละ
เห็นเบิด เห็นเบิด
เห็นเบิดเนาะอ่ะโอเคพี่น้อยมามามาพี่น้องแซ่บๆกันกับว่าเก้ามานี่ครับพี่น้อย อันนี้ก็ ต้มทั้งต้มทั้งก้อยพี่น้อยนี่
เนี่ยน่าเอาพอไหมคะ
ต้ม กับผักแก้มก็มีผักกอกน้ำแล้วก็หมักเขือพี่น้อย มามามาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อยกินข้าวแรง
เห็นเบิดเห็นเบิดน้องปุยหน้าก็ได้เรื่องอยู่เนาะ
เออ ทางสาวพยายามจะกินโอ้ยควันไฟเข้ามาเนี่ยเนาะ
ห้องดิห้องดิเออกินไปห้องดิกินไป
ควันไฟพี่น้อย อันนี้ก็ก้อยแต่ว่าบ่ได้แม่นก้อยดิบดอกพี่น้อยเพราะว่าอ่า เอาไปลวกสุกแล้วตั้งแต่ว่าพระเพิ่นใส่เลือดพี่น้อย
ลวก ต้มชุกแล้ว
ต้มสุกแล้วพี่น้อยเนาะ
ดู
เราสบายดีพี่น้องนะพ่อ สบายดีพี่น้องนู้นน่ะ
สบายดีป่ะสบายดี
อ๋อมันพูดรักจะเอามัน
เ
ว่านี่บ่ได้บอก อย่างนี้
ออ
เราเชื่องเราเชื่องเราเราเชื่อง
เอาเลย
มีบนนั่งเบิดแล้วยังไปช่องกล้อง
หืม
เอาไปใช้
มาป่ะมาเอา
ไปข้าวเข้าไป
ตอนเข้ายับออกมาแน่
มาพี่น้องเนี่ยผักเขา
ดัง
เอ้ากินนี่ก็ง่ายผักเขาเนาะบอกก็
แม่ แม่ปลาเข่าปลาเข่าปลาได้นั่ง
ไปสิเออ น้องทิพย์กินกับข้าวด้วยน้องทิพย์เด้อ
เขาเย็นนี่
คนบ่เนี่ย อันนี้นะคนบะ
อืมเกลือพี่น้องผักเลย อืม
เฮ็ดละ
อืม
ไอ้ติ๊กบ่มีเนาะ
อืม
นะเรา
เจียว
ไก่ก็อยากงามแน่พี่น้องเพราะว่าไก่เท่า ยืมต้องอบเบิดมือพุ่นละ อืม
เอาน้องทิพย์เขา จำกินลูกอ่ะ จำกินลูกน้องทิพย์ ปั้นข้าวนะปั้น ปั้นคำใหญ่เลย
อืมแซ่บพี่น้อง
อ่ะเหงาของกินสิลูก
อยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลกันมาเด้อพี่น้อย
ใช้อีกระบวงคือว่า
ว่าจะอยู่ในแต่ต่างประเทศพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันก็บอกว่าพี่น้อย เข้าน้ำคักเลยพี่น้อยอืม
หยาบบ่ลูก หยาบแล้วลูกไก่ไก่นะ
ไข่เท่า
ไก่เท่า นะ ต้มดนๆเนาะ
ต้องต้มโดน
หยาบลูก เอาคนตกก็ตกล่ะ
อันที่ต้องอบบัดมือพุ่นละ เออแต่ว่าป้ากินเก่าแรงพี่น้อย
รถบอกฮะแต่ได้บ่วงอันหนึ่งกินนี่นะ
บงมาพริกบ่
อ้าว ไปว่างนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบงบ่มีพริกเอ้า
คือเอามาสามสี่อันเลย มาว่างมาด้วย
อืม
อืมจะสดลายแล้วลูก
ต้มไก่บ้านใส่หัวข่าอ่อนๆพี่น้อยใส่ผักหลาย ทางประกอบกับคนตกก็ยังเหื่อย่อยอยู่ได้พี่น้องอ่ะ
แม่มันเห็นไตมัน
ใครเท่าตายมันลูกใครเท่าฮะ
นั่นไตมันนี่
ใครเท่าใครเท่า ใครเท่าตายไปเลย
นังมันอีหล่ะให้กินบ่ได้ลูก นังมันเนี่ย ยังยังกิน
หืม
อืม
บวงใช้ไปเลย
เอ๊ะ พักลง
อ่ะพกไว้
รถผ่าน
เห็นไหม
ผ่าน
ลำคาลำแน่ เผาต้มเชยทางลำมันพร้อมพี่น้องเลย
ข้าวมันกินไหมลูก ไม่นอนกิน
อืม ลำคาแค่ ผมจะเก็บเก็บเรื่อยก่อนพี่น้อง
แซ่บ
เนี่ย
แอบ
โอ้ยกินข้าวกัน จะไปกินได้บ่นังมันนะบ่
ก่อนกิน
บ่ได้ปลาไว้ลูก
แม่
ลงมาปลารถเด้อ
ต้มไก่น้อยใครอยู่เนาะพี่น้องอ่ะ ไปต้มไก่เห่าเนาะ อืม
พักไว้ไว้ลูกลูกกินฮะ
ปีกมันเอา
นี่ตับมันบนหัวใจมันเอ้าเนี่ยหัวใจมันเอ้า กินลูกกิน
อ่อน มันก่อน กินน่ะอะไรก็กินเอา มา มากินบ่ข้าว
มื้อนี้ก็บ่ได้อัดคลิปเบิดมื้อพี่น้องก็สิเอาคลิปนี้กินข้าวเนี่ยลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้อง ก็ฝากพี่ตอนน้องอ่ะ
จำสิลูกจำนะ
เบิ่งทางช่องให้บ่ก็ให้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพี่น้องไปเบิ่งกับเปิดไว้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ตัวซอยบอกเก้าแน่ พอได้มีเงินจ้างค่าสร้างเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบอก
พอได้มีเงิน ซื้อซื้อซื้ออยู่ซื้อกินให้สร้างน้ำแน่ หลายอันหลายแนวพี่น้องทั้งเล็กทั้งลาก็ยัง ยังบ่ได้ครบทั้งเงินของกับพี่น้อง ทั้งเล็กทั้งปูนหลายสิ่งหลายอย่างอยู่
อันนี้ก็ไตมัน
มันคือคือคือกินคือข้าวซื้อน้ำแล้วเนาะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งงมเอาแล้วเนาะ อย่าเสือออกเสือออกเสือออกมันก็อยากไปเก่าแล้วว่าพระเฒ่ากินน้ำนะฮะ
กินบ่นะคือ กินกินน้ำลูก คือเก่าแล้วตอนไหนก็ลูก
พัดแน่
มันหยาบเนาะกินไม่ได้
นะก็
อืม อืม เหนื่อยก่อน
ไป
อืม เอาเอาลูกเอา
พอออกไปน้ำนี่ก็ลืมเอาโทรศัพท์ไปน้ำพี่น้อย ระเบิดอาชีพ
อิ่มไปก็ลูก ไปซื้อไป
ยิ้มดังมือเป็นน้องเล่นกับตุ้ยครับ อืม หนังไก่ก็หยาบเนาะ
ไปเท่าไปเท่า
เอาเย็นแววๆนี่
เขาเย็นอยากบุแล้วนะ อิ่มแล้วบ่
เอาเอาตัวเจ้ามาจังไม่ลาย
พอแล้ว
ไว้หมดแล้วพอละ
แล้วจะผมบอกเออ
เบิดเลย
บอกว่าตัวร้าย ตามได้เอาตัวร้าย
ซุป
พออบโดนพอดีเลย บริการ
อย่างนี้
ได้ไหมเอา
เอากล้วยเอามาม่าก็ มาม่าไก่มี่เอาบ้า เอามาม่าเอามาม่านี่นี่เด้อมาม่า กันเอามาม่า
เหงื่อไปย่อยแล้วเนาะไปดังไพ่ทั้งพี่เนาะเหงื่อย่อยแล้ว
เด้อลูกหลานเด้อ
แล้วว่าจะไปรีบ ป่าไปลงไปคนก็
องค์องค์หนึ่งเอาไว้สู้ด้วย สู้
เออครับครับ
อืม
มามา
อืม
ต้มมัน มันต้มก่อนนะ
มาดูตับมัน
ครับฉันเริ่มมา ต้มก่อน สุดมาก
อ่ะ เราคุยทำหนึ่งพอ <laughs> ไงตับมัน
เอาบีได้ค่ะ
เอาวิ่งไม่เอาละ อืมเนี่ยเหงื่อเดี๋ยวแห้งพี่น้องอ่ะ
ฉันเอาออกก็ฉันเอาดีกว่านะ
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะกาทางเราก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กาสำหรับคลิปนี้ทางเราจะได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบกัน ระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางเราคลิปต่อๆไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าจังใดกาต้องขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เข้ามาหับเบิ่งหับชมแต่ต้นและจนจบระบบขำหมดโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันเบิดกันสุขคู่สุขคนพ่อแม่พี่น้อยถ้าว่าทางว่าว่าผิดพลาดประการใดทางทางบ่าวก็ต้องกราบขอโทษแล้วขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสุขคู่สุขคนพ่อแม่พี่น้อยเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งหมกโฆษณาทางบ่าวเก้าแน่พี่น้อยพอได้มีรายได้รายใช้รายจ่ายพ่อแม่พี่น้อยพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อแรงซื้อง่ายพ่อแม่พี่น้อยเนาะ อ่ะก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปสุดท้ายนี่กระทั่งว่าเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี